อุ้ยมองไม่เห็นเลยอ่ะ
มองไม่เห็นเลย
เฮ้ยตรงนี้ทำไงอ่ะ
มองไม่เห็นเลยไปจอดนะ
น้ำท่วมหมดเลย อุ้ยมองไม่เห็นพ่อขับไม่ได้หรอก ขับไม่ได้ขับไม่ได้ขับไม่ได้เข้าซ้ายเลย เข้าซ้ายเลยเข้าซ้าย
ค่ะ อันนี้เป็นบรรยากาศฝนตกนะคะ ตกอย่างหนักเลยค่ะ ที่จังหวัดปราจีนบุรีนะคะ จากเส้นทางปราจีนมานครนายกนะคะ คือมองไม่เห็นถนนเลยนะคะ เพื่อนๆถ้าขับผ่านทางนี้ต้องระมัดระวังนะคะ ระมัดระวังสูงเพราะว่า ตกหนักแล้วก็ตกนานมาก ตอนนี้ก็มีรถจอดเข้าข้างทางเยอะนะคะ เพราะว่ามองไม่เห็น แย่มากมองไม่เห็นเลย อันนี้ก็จะเป็นสภาพเมืองนครนายกนะคะ คือน้ำท่วมค่ะ น้ำท่วมถนนหมดเลยนะคะ ตอนนี้น้ำท่วมนะคะ เพื่อนร่วมทางขับขี่ก็ระมัดระวังนะคะ อันนี้เส้นทาง เข้ามาทางนครนายกนะคะ ตอนนี้คือน้ำท่วมค่ะ น้ำท่วมมาก ท่วมอย่างหนัก น้ำระบายไม่ทันนะคะ เพื่อนๆที่ผ่านทางนี้ก็ เดินทางปลอดภัยระมัดระวังด้วย ขับด้วยความระมัดระวังนะคะ เพราะว่า รถก็เยอะด้วยค่ะ แล้วก็น้ำก็ขังเยอะค่ะ
กูเรียกมาใหม่วะ
น้ำเยอะมากตอนนี้นะคะ
กูเรียกมาใหม่แล้วเมื่อกี้เห็นมันแดงหมดเลยก็เลยมา
อันนี้ไม่ได้ไปส่งของที่อำเภอกบินบุรีนะคะ กลับมา ตกมาจากกบินบุรีตอนนี้ถึงนครนายกคือ อันนี้คือน้ำเต็มเมืองแล้วค่ะ คือตกหนักอย่างเดียวค่ะตกเป็นชั่วโมงเลย เพื่อนๆที่จะสัญจรผ่านทางนี้ก็ ขับอย่างระมัดระวังนะคะ ไม่ได้ถ่ายบรรยากาศให้ดูนะคะ ฝนตกถนนลื่นค่ะ อันนี้หลบถนนใหญ่เข้ามานะคะ รถเยอะแล้วก็หลบเข้ามาในเมืองก็มาเจอน้ำท่วมน้ำไม่ท่วมนะคะ น้ำขังเยอะค่ะ ก็ขับระมัดระวังเอานะคะ
ร้านก๋วยเตี๋ยวอาม่าสองคน
ใช่
ขายนี่แหละ
<laughs> อันนี้คือร้านก๋วยเตี๋ยวในนครนายกที่แม่เล็กมากินประจำนะคะอร่อยที่สุดในเมืองนครนายกนะคะ อยู่ตรงนี้นะคะ แต่ว่าตอนนี้ลงกินไม่ได้นะคะ เพราะว่าฝนตกอย่างหนัก ฝนตกอย่างหนักค่ะ ตรงนี้ก็ยังอยู่ในเมืองนครนายกอยู่นะคะ ตอนนี้แม่เล็กผ่าน จังหวัดนครนายกนะคะ น้ำเยอะมาก มืดแล้วนะคะ ตอนนี้แม่เล็กอยู่ในรถยังไม่ถึงบ้านเลยฝนตกหนัก เดี๋ยวก็เราก็จะกินข้าวในรถกันในซื้อ ลาบน้ำตก แล้วก็มีส้มตำมากินในรถเลย ไม่ได้ลงไปกินข้างล่างนะคะ เพราะว่าฝนตกหนักมาก แม่เล็กก็มาถ่ายบรรยากาศให้เพื่อนๆดูนะคะ ฝนตกขับรถ เพื่อนๆที่อยู่บนท้องถนนก็ขับรถอย่างระมัดระวังนะคะ เดินทางปลอดภัยทุกคน คลิปนี้แม่เล็กก็มาถ่ายบรรยากาศฝนตกระหว่างเดินทางกลับบ้านให้เพื่อนๆดู เพื่อใครผ่านสัญจรทางนี้นะคะ ทางนครนายกนะคะ ก็ ขับรถอย่างระมัดระวังเดินทางปลอดภัยทุกคนนะคะ คลิปนี้แม่เล็กก็บ๊ายบายแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ